นะครับก็คือ หมายถึงมีลักษณะรูปร่างนะครับแล้วก็อาจจะทำมาจากวัสดุที่คล้ายกับธนูที่ที่ใช้กันจริงในสมัยโบราณ นะรวมทั้ง เทคนิคการยิงอะไรก็พยายามให้เหมือนกับที่ที่ ที่นักธนูเนี่ยยิงกันในอดีตด้วยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับธนู traditional เนี่ยก็ไม่ทำจากวัสดุที่ที่เป็นธรรมชาติหาได้ในสมัยโบราณเช่นไม้เป็นหลัก นะฮะที่เป็นที่นิยมกัน ก็มีอยู่สองลักษณะใหญ่ๆนะครับอันนึงก็คือเป็นธนูที่ที่เรียกว่า long bow นะครับ นะที่ทำส่วนใหญ่จะทำจากไม้ชิ้นเดียวนะครับแต่ว่านี้เป็นเป็นธนูที่ทำในสมัยใหม่หน่อยนะครับจะมีการลามิเนตด้วยไฟเบอร์กลาสเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ประสิทธิภาพในการยิงนะครับอันนี้เรียกว่า long bow ก็จะนิยมใช้ในในยุโรปนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือที่เรียกว่า recurve นะครับก็จะมีการโค้งกลับของตัวปีกธนูเหมือนกับธนูสมัยใหม่ นะครับ อันนี้ก็ทำจากไม้แล้วก็ลามิเนตด้วยไฟเบอร์กลาสเหมือนกันนะฮะ ลักษณะโดยโดยโดยรวมแล้วธนู traditional นี่ก็คือไม่จะต้องไม่มีศูนย์นะครับเหมือนกับธนูที่ใช้กันยิงกันในสมัยก่อนจริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง ใช้ความสามารถ ของผู้ยิงพอสมควรนะครับแต่ว่าแน่นอนประสิทธิภาพคงสู้ธนูสมัยใหม่ที่มีศูนย์ ที่ละเอียดไม่ค่อยได้นะครับแต่นั่นก็คือความสนุกส่วนหนึ่งและความท้าทายส่วนหนึ่งของการยิงธนู traditional ครับต่อไปนี้ผมก็จะทดลองยิงธนู traditional ที่เป็นแบบ recurve ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นธนูที่ ที่ที่ทำจากไม้แล้วก็ลามิเนตนะครับ ความ แรงก็คือ สี่สิบ ปอนด์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น น้ำหนักที่ค่อนข้างค่อนข้างจะต่ำสุดแล้วถ้าใช้ในการล่าสัตว์แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเป็นค่อนข้างหนักเมื่อเทียบกับธนูแข่งขันทั่วไป นะครับลูกธนูที่ใช้กับ ธนู traditional ก็มักจะต้องเลือกลักษณะที่ให้มัน ความคลาสสิกนะครับคล้ายกับ วัสดุธรรมชาตินะฮะอย่างอันนี้อันนี้จริงแล้วเป็นเป็นอลูมิเนียมแต่แต่แต่ก็มีหลายท่านที่ใช้ไม้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือปีก ปีกนี่จะทำจาก ขนนกไม่เป็นส่วนใหญ่นะครับ นอกจากความสวยงามแล้วก็เพื่อที่จะว่าให้มันผ่านกับตัว ช่องยิงนะครับเพราะว่าธนู traditional ช่องยิงทั่วไปจะเห็นว่าไม่มี rest เหมือนกับธนูแข่งขันสมัยใหม่นะครับ การยิงธนู traditional อันนี้ก็ค่อนข้างมีหลากหลายสไตล์นะครับเพราะว่า จากการที่มันไม่มีศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้น การเล็งโดยโดยเฉพาะการ การตั้งศูนย์หลังนี่ก็อยู่ที่ความถนัดของผู้ยิงนะครับซึ่งอาจจะ มีตั้งแต่การ anchor นะครับเหมือนกับธนู โอลิมปิกทั่วไปนะครับหรือว่า anchor ขึ้นมาสูงขึ้นมาหน่อยนะใต้ใต้แนวลูกตา นะส่วนส่วนตัวธนูยิงก็อาจจะมีการแค้นหรือเอียงเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่ม ความสามารถในการเล็งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองลองดูนะครับ โอ้ ลองดัง